สวัสดีค่ะ วันนี้ตามรีวิวชาว TikTok ท่านหนึ่งมานะคะ วันนี้มาที่ชะอำ ที่นี่คือชายหาดพระรามหกค่ะ อยู่ในค่ายพระรามหกนะคะ ใครที่มาไม่เป็นนะคะ ให้ search Google มาได้เลยว่าชายหาดค่ายพระรามหกค่ะ ที่นี่มีเตียงผ้าใบบริการฟรีนะคะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ที่นั่งได้ แต่แนะนำว่าให้หยิบเสื่อมาด้วยนะคะ เผื่อว่ามาถึงแล้วจะไม่มีที่นั่งก็ปูเสื่อใต้ต้นไม้ได้เลยค่ะ ที่นี่ไม่มีค่าเข้านะคะ เตียงผ้าใบก็ฟรีแล้วก็ห้องน้ำฟรีค่ะ ชายหาดของที่นี่นะคะ จะมีซากเปลือกหอยค่อนข้างเยอะค่ะ แนะนำว่าถ้าจะพาน้องๆมาเล่นน้ำนะคะ มาช่วงเย็น สี่ห้า โมงนะคะ พอน้ำทะเลลดลงทรายละเอียดมาก เดินสบายเท้าเลยค่ะ ที่พักที่นี่ก็มีด้วยนะคะ ได้ข่าวว่าราคาประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ค่ายพระรามหกดูนะคะ หาของกินก็ไม่ยากนะคะ มีร้านขายอาหารเยอะแยะเลย แม่ค้าพ่อค้าที่นี่เขาก็น่ารักค่ะ เต็มใจบริการ ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็ลองมานั่งที่ชายหาดค่ายพระรามหกดูนะคะ